สวัสดีทุกคนนะคะ 5 ทุ่ม 33 นาที 23:33 นาทีหมอน้อมนำกุศลอันเกิดจากการทำกรรมฐานเจริญจิตสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตา บริกรรมพระคาถาต่างๆในราตรีนี้มาฝากทุกคนทุกท่านอีกคราหนึ่งในค่ำคืนของวันที่ 12 สิงหาคม 2568 นะคะ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์อีกลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมการงานทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิดนะคะ ขอผลศีลผลทานผลแห่งการเจริญภาวนาข้ามภพข้ามชาติ ของหมอตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาตินะคะ บันทึกบุญจากเดิมเพิ่มเติมจากทุก ชาติภพสร้างเสบียงไว้หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณนะคะ ขอทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้คอนเทนต์นี้ของหมอจงมีส่วนส่วนบุญนี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข เพื่อการพ้นทุกข์ในสังสารวัฏนี้เถิด เหนือสิ่งอื่นใดฝากพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระแม่โพธิ์ศพจงบันทึกกระแสบุญในการวาระนี้ของหมอเพื่อการเบิกบุญมาใช้ในการอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ก็ใครยังไม่ปฏิบัติก็ลุกขึ้นมาเจริญกรรมฐานสวดมนต์ให้ได้ทุกวัน นะคะ เพื่อตัวคุณเองแสงแห่งบุญแสงแห่งธรรมมันจะไม่ไปไหนเสียมันจะคุ้มครอง คือธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมนะคะ ไม่ได้บอกก็อย่างที่เน้นย้ำไปว่าไม่จำเป็นว่าต้องปลงผมนี่ไม่จำเป็นว่าต้องลาออกจากงานภารกิจทางโลกที่ทำแล้วก็มาโฟกัสทางธรรมโดย 100% ก็ไม่ใช่ก็เหยียบเรือสองแคมไป แต่วันหนึ่งที่โลกมันวิปริตแปรปรวนด้วยภัยพิบัติ ด้วยการกวาดล้างต่างๆด้วยพิษเศรษฐกิจคุณจะได้มีกำลังจิตที่เข้มแข็งมีภูมิจิตภูมิธรรมที่จะทำให้คุณตื่นรู้เพื่อยกระดับฐานแห่งจิตวิญญาณตนคนเราเมื่อตื่นรู้จากห้วงสภาวะภายในจากการปฏิบัติอะค่ะมันคือปัจจัยตังปฏิบัติเองรู้เองเข้าใจเองเก็ตเองอะ มันจะปิ๊งขึ้นมาเองในจิต แล้วมันเป็นเรื่องเฉพาะตนคนคนหนึ่งก็ปิ๊งได้ไม่เหมือนกันปิ๊งได้ไม่เท่ากันตื่นไม่พร้อมกันแล้วก็ตื่นในเรื่องคนละเรื่องกันแต่มันเป็นเรื่องที่คุณจะนำมาประยุกต์ใช้และบูรณาการกับจิตวิญญาณและดวงชะตาของคุณได้อันนี้คือสิ่งที่จะฝากเน้นย้ำไว้นะคะกาลียุคอย่างเต็มรูปแบบ ถ้ารักตัวเองมากพอเมตตาตัวเองมากพอจงน้อมนำจิตและร่างของเราสู่การประพฤติปฏิบัติทำบ้านให้เป็นวัดถ้ามันก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปบวช9วัน10วันถ้าคุณสามารถคุมจิตแล้วก็สามารถทำ เคหสถานของคุณให้เป็นความสงบเย็นร่มเย็นและก็ปูทางแห่งธรรมไปได้นะคะสละเวลา วันละกี่นาทีก็แล้วแต่แต่ต้องเริ่มเพื่อตัวคุณเองแล้วมันจะมีผลต่อภพ ภูมิต่อๆไปของคุณ ชีวิตไม่ได้จบที่การมาเกิดที่นี่และตายที่นี่ที่ภพนี้มันยังต้องเดินกันต่อถ้าคุณยังทำนิพพานไม่ได้มันต้องเวียนว่ายตายเกิดกันต่อ วันนี้แสงแห่งการปฏิบัติจะเป็นตัวค้ำประกันว่าอย่างน้อยคุณจะได้ไม่ต้องไปตกในอบายภูมินรกภูมิหรือไปเกิดในภพภูมิเปรตอสุรกายหรือภพภูมิที่มันเป็นเดรัจฉานหมาสุนัขหมาแมวหมูกาไก่ทรมานเนื้อพูดไม่ได้เป็นอาหารของคนแล้วก็ ไม่มีสิทธิ์เลือกมากมายนักเพราะฉะนั้นวันนี้มีโอกาสเลือกมีโอกาสที่จะสร้างกรรมดีมีโอกาสที่จะเลือกเส้นทางให้กับตัวเองทำไมเราถึงไม่เลือกหรือ นะคะ เมตตาตัวเองเยอะๆ รักตัวเองมากๆ ก่อนที่จะเอาหัวใจดวงนี้ร่างกายนี้ไปมอบไปพลีชีพไปพลีกายให้ใครเนี่ย รักตัวเองให้มากพอ แล้วเราจะรู้ว่าเราจะทำอย่างไร กับสิ่งที่เราถือครองอยู่ในกายเนื้อนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้ว่าพิจารณาจิตพิจารณาธรรม แล้ววันหนึ่งคุณจะตื่นจากสภาวะทั้งหมด การตื่นจากสภาวะภายในโดยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จะไม่มีสิ่งใดมาชี้นำทางคุณได้ จะไม่มีใครมาโฆษณาชวนเชื่อคุณได้ เพราะฉะนั้นหมออยากให้คุณเป็นแสงเป็นตะเกียง เป็นทุกอย่างให้กับตัวคุณเองอย่างถ่องแท้ที่สุดสำหรับค่ำคืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์เกาะบุญกันไป ขอให้แสงแห่งบุญแสงแห่งธรรมแสงแห่งการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบวันนี้กรรมฐานของหมอก็ค่อนข้างสงบเย็น แล้วก็พาจิตกลับไปยังมิติที่จากมาเพื่อการ สั่งการบางอย่าง แล้วก็ ผนวกควบรวบพลังงาน หลายเรื่องหมอก็ต้องอาศัยมิติที่หมอจากมา ที่เขายังมองหมออยู่ไกลๆ เราห่างกันด้วยมิติ เราห่างกันด้วยชาติภพ แต่จิตเราสื่อถึงกันเสมอ นั่นคือสิ่งที่หมอไม่ค่อยยุ่งกับมนุษย์โลกที่นี่นะคะ ก็วันนี้ก็พาจิตกลับไปที่นั่นอีกครั้ง เพื่อแจ้งองค์การหลายอย่างอีกทีหนึ่ง แล้วก็เน้นย้ำในสิ่งที่บริวารเดิมของหมอจะต้องทำเพื่อหมอ เพื่อเดินหน้าภารกิจทางโลกอย่างที่นี่นะคะ ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะทุกคนทุกท่านเนาะ วิทยาทานงานธรรมบายแม่หมอใบปลิวก็ เบื้องต้นแค่นี้คร่าวๆ เข้าใจไหม ถ้าเข้าใจก็เข้าใจ ไม่เข้าใจก็ คลื่นเราอาจจะยังความถี่เราอาจจะเขยื้อนกันอยู่คุณก็ไปปฏิบัติ แล้วคุณจะเข้าใจหมอมากขึ้นนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ บุญรักษานะจ๊ะ